สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะอยู่กับโอ๊ตแล้วก็ ChiangMai Love Home ฮะวันนี้เราพาทุกท่านนะครับมารับชมบ้านหลังนี้ฮะบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการนะแต่ว่าจะเป็นบ้าน renovate ใหม่นะครับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านเก่าแล้วนะฮะอายุโครงการเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วแต่ที่สำคัญนะในช่วงนี้นะครับคือบ้านต้องน้ำไม่ท่วมใช่ไหมโครงการนี้น้ำไม่ท่วมเลยนะครับเพราะว่าโซนแถวนี้อยู่โซนแม่เหียนเองนะฮะที่จะไปหางดงนะครับมันจะอยู่ตีนตีนดอยนิดๆนะครับทำให้โครงการนี้น้ำไม่ท่วมเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมบ้านหลังนี้กันนะครับว่าฟังก์ชันหน้าตาเขาจะเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะเราอยู่กับโอ๊ตแล้วก็ ChiangMai Love Home วันนี้เราพามาดูบ้าน renovate สวยๆกันอีกหลังหนึ่งนะครับบ้านหลังนี้ผมบอกเลยว่าเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการเนี่ย location ดีมากๆนะครับตัว location เขาจะอยู่ตำบลแม่เหียะนะฮะจะอยู่ในโครงการกุลพันธ์นะครับกุลพันธ์ตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการเก่าแล้วนะฮะต้องบอกตรงว่าสัก ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่าตัวบ้าน renovate ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับที่สำคัญผมชอบ location location มันดีมากถ้าคุณรู้จัก location กุลพันธ์ประมาณสักกุลพันธ์เจ็ดตรงนี้นะครับ บ้านเนี่ยจะอยู่หน้าสวนสาธารณะของโครงการนะครับแล้วก็เป็นบ้านแปลงหัวมุมถนนภายในโครงการเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะฮะคือนอกบ้านเนี่ยผมบอกเลยว่าโล่งโปร่งมากๆคือถ้าใครนะครับได้มาเข้ามาในโครงการนี้ต่อให้เป็นโครงการเก่าก็จริงแต่ว่าต้องบอกตรงๆว่า โครงการเนี่ยเขาดูแลดีนะครับแล้วก็เพื่อนบ้านน่ารักนะครับเพราะว่าบ้านเนี่ย อายุเยอะแล้วก็โครงการก็อายุเยอะนะครับทำให้แบบมีคนอยู่อาศัยเนี่ยก็อย่างหนาแน่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็โครงการไม่ได้ร้างเลยนะคนอยู่เยอะมากเพราะ location ก็ดี ไปไหนสะดวกนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องฟังก์ชันบ้านกันนะครับตัวบ้านเนี่ยที่ดินเขาจะอยู่ที่แปดสิบตารางวานะครับ ส่วนแรกนะครับที่เราเข้ามาฮะจะเป็นบริเวณของโรงจอดรถครับที่จริงตัวบ้านเนี่ยจะเข้าได้สองทางนะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นทางเข้าบ้านหลักก็คือว่าถ้ามีรถเนี่ยเรามาจอดตรงนี้ตรงโรงจอดรถตรงนี้เนี่ยจะรองรับการจอดรถได้สองคันนะครับแล้วก็มีประตูรีโมทไฟฟ้าเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวบ้านที่จริงอ่ะจากโรงจอดรถเนี่ยเราสามารถเข้าทางนี้ได้เลยถ้าเราเข้าทางนี้เนี่ยมันก็จะเข้าไปในส่วนของใกล้สุดก็คือเป็นส่วนของห้องครัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณโดยรอบบ้านก่อนนะฮะ คือตัวบ้านนะครับดีไซน์บ้านนะผมต้องบอกก่อนว่าสไตล์เขาออกจะเป็นแนวสไตล์ cottage นะครับมีความกลิ่นอายของความคลาสสิกคลาสสิกอยู่นะฮะสวนเนี่ยทำออกมาดีมากคือโรยหินเอาไว้ให้หมดนะครับไม่มีหญ้าเลยต้นไม้ปลูกเอาไว้ให้อย่างสวยงามจัดสวนอย่างดีที่ดินแปดสิบตารางวาในโครงการจัดสรรเนี่ยผมบอกตรงนะที่จริงเนี่ยถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะแล้วนะถ้าในโครงการแบบนี้นะครับอ่าแต่ว่าพื้นที่สนามหญ้าไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าทีนี้เขาก็มีพื้นที่สวนอ่าเป็นสวนร่มรื่นเห็นไหมคือที่จริงอ่ะดูจริงๆอ่ะคือมันไม่ได้กว้างขวางแต่ว่าเมื่อเราอยู่ในบ้านเนี่ยพื้นที่มันดูร่มรื่นต้นไม้เขาเยอะนะครับที่สำคัญต้นหญ้าไม่ได้มีไม่ต้องไปตัดหญ้านะอ่าต้นพวกต้นไม้ต่างๆเนี่ยเขาก็ทำระบบสปริงเกอร์ไว้ให้แล้วนะทางเนี้ยจะเป็นอีกทางหนึ่งคือเป็นทางเข้าบ้านรองก็คือว่าเป็นประตูแบบทางคนเข้าอ่ะนะฮะตรงหน้าบ้านตรงจุดนี้ก็จะมีโซนนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีประตูเนี้ยเห็นไหมประตูสีดำตรงจุดนี้ก็เป็นประตูที่เอ่อเหมือนกับอารมณ์ว่าถ้าเราจะไปเดินเล่นพาหมาไปเดินเล่นหรือออกไปนอกบ้านอย่างเงี้ยเราก็เข้าทางเนี้ยเป็นหลักอ่าคือบางครั้งเราจอดรถนอกบ้านเราก็สามารถเดินเข้าตรงนี้ได้เลยถ้าเดินเข้าตรงนี้มันก็จะมาหน้าบ้านสมมติเวลามีแขกมาเนี่ยผมเชื่อว่าแขกจอดรถนอกบ้านเนี่ยก็จะเข้าทางนี้นะผมเลยชี้ช่องว่าทางนี้นะครับเป็นทางเข้าบ้านหลักของเราเนี่ยเพราะว่าเมื่อเราเข้าทางนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเจอโซนของห้อง living ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพวิดีโอนะครับการ layout ภายในห้องก่อนนะภายในบ้านตรงนี้ก่อนคือตรงนี้มันเข้ามาโซน living ใช่ไหมแล้วก็ยาวเข้าไปก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนึกออกไหมครับแล้วก็ชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีด้วยกันสองห้องนอนเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับพอเป็นโซนรับประทานอาหารก็จะสามารถขึ้นมาชั้นสองได้ตรงประตูเนี้ยจะเป็นประตูที่เข้าจากโรงจอดรถอ่าเมื่อสักครู่นี้แล้วก็โซนนี้ก็คือห้องครัว ห้องครัวเนี่ยผมบอกเลยว่าว้าวมากนะครับเพราะว่าใหญ่จริงๆใครที่รักการทำอาหารชอบจริงๆนะครับกลับมาในส่วนของห้อง living ครับตรงเนี้ยห้อง living อะครับก็จะเป็นโซนของดูหนังฟังเพลงใช่ไหม สิ่งที่เขาให้มา คือเรื่องงาน built-in ที่เนี่ยเขาใช้งาน built-in ไม้สักแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ดีเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สักนะครับกลิ่นอายของบ้านเนี่ยจะเป็นสิ่งกลิ่นอายอารมณ์แบบ cottage ดีไซน์คลาสสิกแต่ว่ามีความร่วมสมัยอยู่อ่ามันจะแบบไม่ได้แบบคลาสสิกแบบเฉยๆเลยอะนะฮะแต่ว่ามันมีความเป็นแบบ modern modern เข้ามานะครับตัวบ้านทั้งหลังก็ติดตั้งแอร์เอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมบอกเลยว่าแอร์นะครับหกเครื่องนะฮะของไดกินทั้งหมดนะครับ ตรงเนี้ยเมื่อกี้เราเข้ามาใช่ไหมเราเป็น living จุดเนี้ยจะเป็นโซนของห้องนอนชั้นหนึ่งห้องแรกอ่าผมบอกว่าเป็นห้องแรกนะห้องนอนชั้นหนึ่งห้องแรกตรงจุดนี้คือผมว่าถ้าคุณมีผู้สูงอายุหรือคุณเป็นคนชอบนอนชั้นล่างอ่ะห้องนี้ดีมากนะฮะห้องกว้างขวางเลยวางเตียง king size อย่างดีเลยเห็นไหม อ่าแล้วก็ห้องอยู่ชั้นหนึ่งที่จริงเนี่ยถ้าเราเปิดอ่าตรงมุ้งลวดหน้าต่างประตูเนี่ยมันก็จะมองเห็นส่วนของนอกบ้านเห็นวิวด้วยนะครับตัวห้องก็มีแอร์ไว้ให้แล้วงาน built-in จัดเต็มทุกจุดนะครับภายในห้องเนี่ยก็มีประตูนะครับออกไปหน้าบ้านเมื่อสักครู่ได้เออคือที่จริงอ่ะเข้าทางหน้าไปตรงโซน living ก็ได้แต่ภายในห้องเนี่ยสามารถออกมาตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นห้องนี้อารมณ์เหมือนกับว่าถ้าคุณอยู่ห้องนี้เป็นห้อง private เลยถ้าคุณไม่ต้องเข้าบ้านเลยคุณเข้าห้องนี้ก็มาเจอห้องนอนได้เลยหรือเป็นห้องแขกเหมือนกับอยากให้แยกโซนของแขกก็ได้นะครับที่สำคัญภายในห้องเนี่ยเขามีห้องน้ำภายในตัวไว้ให้แล้วอันนี้คือถือว่าดีนะมีห้องน้ำภายในตัวเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าดีเลยนะครับเพราะว่าห้องน้ำเขามีให้ถึงหกห้องน้ำโอ้โหบ้านไซส์แปดสิบวาบ้านขนาดกลางนะไม่ได้ใหญ่เลยนะครับขนาดเล็กแบบค่อนกลางเนี่ยนะฮะแต่ว่าให้ห้องน้ำหกห้องห้าห้องนอน จะยัดนะครับในส่วนของฟังก์ชันมาให้อะไรขนาดนี้ฮะถือว่าเยอะมากๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนถัดไปก็คือจากโซน living ก็จะมาโซนรับประทานอาหารอ่าโซนรับประทานอาหารตรงนี้เขามีโต๊ะนะครับแล้วก็ชุดรับประทานอาหารแบบหกที่นั่งแล้วก็โต๊ะไม้สักเอาไว้ให้นะฮะดีไซน์มันน่ารักมากแล้วมีความ cozy คุณอยู่จะแบบมีความ ดูแล้วน่ารักอ่ะคือผมอยากให้คุณมาดูบ้านตัวจริง นะฮะผมว่าบ้านตัวจริงเนี่ยถ้าใครมาดูคงชอบอ่ะนะฮะอีกจุดหนึ่งที่แบบทุกคนนะฮะที่มาดูบ้านแล้วชอบมากผมเองก็ชอบนะคือห้องครัว คือห้องครัวแบบจัดเต็มแบบกว้างๆเลยคือแบบห้องครัวเนี่ยเอาจริงนะเอาเตียงมาวางนอนได้เลยนะครับถือว่าใหญ่มากใหญ่จริงๆคือผมว่าเป็นห้องครัวบ้านไทยขนาดกลางที่น่าจะใหญ่ที่สุดที่ผมรีวิวมาในช่วงหลายๆปีมาเนี้ยนะครับผมว่ากว้างขวางมากๆแล้วก็ให้ฟังก์ชันห้องครัวแบบจัดเต็มนะครับมีเตาแก๊สนะฮะ ฮูดดูดควัน ไมโครเวฟมีเครื่องล้างจานด้วยนะอ่ามีเครื่องล้างจานมีเครื่องซักผ้าคือมีให้แบบครบแล้วอ่ะคือราคาเนี้ยที่จริงอ่ะบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยสูงไปหรือเปล่าแต่สิ่งที่เขาให้มาถือว่าเยอะนะแล้วก็ห้องครัวออกมาข้างนอกเนี่ยก็จะมีครัวไทยแยกอีกคือตรงนี้สามารถตั้งเตาแก๊สได้ผมก็บอกว่าโอ้โหคุณมีให้สองจุดเลยอารมณ์แบบบางทีอยากทำด้านนอกอยากผัดอีกจุดนึงแรงกลิ่นแรงๆให้อยู่นอกบ้านไปเลยก็ทำได้นะครับห้องครัวมีไหมถ้าดีๆดูเห็นดีๆว่าจะมีพัดลมให้ด้วยสองตัวแบบคิดมาแล้วอ่ะไม่ได้มีแอร์นะมีพัดลมให้นะครับถือว่าดีสุดๆนะครับ ถัดมานะฮะตรงนี้จะเป็นส่วนสุดท้ายของชั้นหนึ่งก็เป็นห้องนอนเล็กอืม เดี๋ยวห้องนอนเนี้ยผมบอกว่ามันเล็กไป <laughs> มันก็ไม่เชิงเล็กไปอ่ะผมมองว่าเป็นห้องแม่บ้านสำหรับคนที่จะมีแม่บ้านหรือเป็นห้องเล็กๆสำหรับแขกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าเป็นไซส์ที่แบบวางเตียงสามฟุตครึ่งอ่ะเอาไว้ให้เท่านั้นแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าอะไรไว้ให้ครบแหละคืออารมณ์ที่จริงอะผมมองว่าเป็นห้อง maid อ่ะขนาดห้อง maid แต่ มีห้องน้ำให้ด้วยภายในตัวโอ้ถือว่าก็คือถ้าคุณมีครอบครัวใหญ่อะแล้วคุณต้องการห้าห้องนอนอะเฮ้ยถือว่าให้ของมาครบเลยนะครับครบครบเลยถือว่าดีเลยนะฮะอันนี้ผมบอกว่าดีนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องก็เป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำใช้ของ คนภายในบ้านของแขกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในโซน living อะไรก็ใช้ตรงนี้เพราะตรงนี้ไม่มีไม่มีโซนอาบน้ำนะครับก็มีแค่ห้องน้ำเล็กๆนะฮะ เห็นไหมว่าฟังก์ชันเขาให้จัดเต็มจริงๆนะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนบริเวณชั้นสองกันนะครับ ขึ้นมาส่วนบริเวณชั้นสองนะครับชั้นสองเขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามห้องนอนนะครับแล้วก็สามห้องน้ำนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูคือชั้นสองเนี่ยผมก็จะเล่าว่า มีความว้าวอยู่แล้วในส่วนของห้องนอนนะอ่านี่จะมีสามห้องนอนนะครับชั้นสองก็จะไม่ได้มี living area อะไรมากนะก็จะเป็นฟังก์ชันของห้องนอนอย่างเดียวนะครับห้องนอนแรก ผมจะไม่ได้ใช้คำว่าห้องนอนไหนเป็นห้องนอน master นะแต่ผมมองว่ามันจะมีอยู่สองห้องที่มีขนาดแบบใหญ่นะคุณก็เลือกดูเองเลยกันห้องเนี้ย เข้ามาเสร็จปุ๊บถ้าดูแค่เนี้ยเออมันก็เป็นห้องนอนทั่วๆไปใช่ไหมครับคือก็มีเข้ามาถึงก็เจอเตียงเลยแล้วก็มีแค่เนี้ย มีผ้าม่านมีแอร์อะไรไว้ให้เตียง king size นะครับมีงาน built-in อย่างดีงานไม้สักเอาไว้ให้ แต่ถ้าเราเดินเข้ามานะครับนี่มันจะมีทางเดินตรงจุดนี้ มันจะเป็นทางเดินแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นพวกตู้เสื้อผ้าอารมณ์เหมือนเป็น walk in closet อะนะฮะทีเนี้ยในส่วนตรงเนี้ยนะครับก็เป็น walk in closet มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำอ่าจุดนี้เป็นห้องน้ำอ่าห้องน้ำก็ sizing ปกติแหละนะครับอาจจะไม่ได้แบบ ใหญ่อะไรมากมายขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็น sizing สำหรับห้องน้ำทั่วๆไปก็แบบแบ่งโซนเปียกแห้งสีกระเบื้องก็โอเคนะครับ แต่มันจะมีตรงจุดนี้คือในห้องนอนมีโซน living แยกออกมาอีกหนึ่งโซน เฮ้ย นะครับมันมีความแบบ โอ้น่ารักอะ <laughs> นะฮะคือเห็นแล้วน่ารักจริงๆคือมีโซน living ออกมานะครับสำหรับตัวห้องนี้นะแล้วแบบนั่งดูทีวีนั่งดูหนังแยกกันได้เลยคือห้องอะพอตีไซส์แล้วอะถือว่าใหญ่มากนะครับ อ่าถัดออกมานะครับเดี๋ยวผมพามาดูห้องนอนนี้ที่สอง ห้องนอนที่สองนี้ก็จะจะเรียกว่าเป็นห้องนอนเล็กเนี่ยนะฮะก็ก็จะเล็กหน่อยเออก็จะเล็กกว่าห้องนอนเมื่อสักครู่นี้ห้องนี้เป็นห้องนอนแบบปกติเลยไม่ได้มีอะไรอ่าลงเตียงอันนี้เป็นหน้าเตียงห้าฟุตนะครับมีตู้เสื้อผ้า built-in อะไรเอาไว้ให้ครบหมดละอันนี้ก็ ถือว่าเป็นห้องนอนไซส์อ่าไม่ได้ใหญ่ไซส์ปกติปกตินะครับก็แบบทั่วๆไปอ่าอันนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรมาก โอเค แล้วก็ห้องนอนนี้ไม่ได้มีห้องน้ำภายในตัวใช่ไหมก็ใช้ห้องน้ำตรงจุดนี้อ่าที่จริงมันก็อยู่ติดกันนั่นแหละคือฟังก์ชันมันก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะฮะก็คือแบบเดินนิดเดียวนะครับที่จริงเพราะว่า ทั้งสองห้องนอนใหญ่เดี๋ยวให้ดูนะมันจะมีห้องน้ำในตัวคือข้างบนน่ะมีสามใช่ไหมห้องน้ำเนี่ยก็ใช้สำหรับห้องนอนเล็กนะฮะก็คือเหมือนกับอารมณ์ทุกคนจะมีห้องน้ำส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ห้องนอนห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายนี้คือ ผมจะเรียกว่าเป็น master คือคือมันมันผมไม่ได้เรียกเป็น master แหละ เพราะว่าผมมองว่าไซส์ห้องนอนมันกว้างเหมือนกัน มันกว้างเหมือนกับห้องนอนแรกเลย แต่ว่าห้องนี้มันจะเป็นอารมณ์ไซส์ห้องนอนห้องนอนกว่าอ่าเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นไซส์แบบสี่เหลี่ยมทั่วๆไปอะนะไม่ได้แบบมีห้องลับเหมือนฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นห้องนอนเตียง king size มีตู้เสื้อผ้าแบบขนาดใหญ่นะครับ มีเอาไว้ให้ครบเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมาก มีงาน built-in มีโซนนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ให้ครบแล้ว แต่ห้องนอนนี้ผมสังเกตนิดนึง ถ้าคุณสังเกตผมจะวาง ทีวียากหน่อย เพราะว่าตู้เสื้อผ้าเขาเอาไว้ตรงนี้หมดละ ถ้าอยากติดตั้งทีวีเนี่ย มันจะมีทีวีแบบขาตั้งนะครับ สวยๆนะ น่าจะเป็นของซัมซุงมั้งผมไม่แน่ใจนะ จะเป็นขาตั้งแบบตั้งเลยนะ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ภายในห้องนอนนะฮะ ตรงนี้เขาก็จะมีห้องน้ำภายในตัวไว้ให้แล้วนะครับ คือห้องน้ำผมว่าเล็กกว่าห้องนอนแรกนะ sizing ห้องน้ำของห้องนอนแรกเนี่ยดูใหญ่กว่า คือบางทีถ้าผมคิดอะเร็วๆนะ ผมว่าเป็นผมอะอยู่ห้องนอนแรกอะน่าจะเป็นห้องนอน master นะครับ น่าจะเป็นห้องนอนใหญ่ของภายในบ้านได้ดีกว่านั่นเองนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะฮะ ถ้าใครสนใจยังไง ผมว่านัดเยี่ยมชมก่อนนะครับ คุณสามารถติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของ ChiangMai Love Home ได้นะครับ แล้วก็อย่ากดลืมนะครับ กด Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ โอ๊ตก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ